คลิปนี้นะครับผมจะมาบอก 7 ขั้นตอนวางแผนเดินทางรอบโลกแบบฉบับนักเดินทางสายประหยัดครับ ซึ่งเป็นคำถามยอดฮิตเลยก็ว่าได้ที่มีหลายๆท่านเนี่ยสงสัยมากว่าเอ๊ะการเดินทางแบบหลายๆเดือนแล้วก็หลายๆประเทศเนี่ยจะต้องทำยังไงบ้างเนาะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ผมให้ 7 ขั้นตอนนะครับในการวางแผนการเดินทางรอบโลกเนี่ยคือคนอื่นเนี่ยจะให้กี่ขั้นตอนเนี่ยผมไม่ทราบนะแต่ว่าสำหรับผมแล้วเนี่ยให้ 7 ขั้นตอนนะครับโดยขั้นตอนแรกเลยนะครับผมเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างเวลาทำอะไรเนี่ยผมจะเลือกทำ อะไรที่ผมมีความสุขอะไรที่ผมชอบจริงๆใช่ไหมมันก็เลยมาสู่ขั้นตอนที่1นั่นก็คือการทดสอบใจตัวเองก่อนการเดินทางรอบโลกนะครับคือเพื่อนๆเนี่ยไป plan ทริปมาเลยเอาเวลาสักประมาณ15วันถึง30วันเนาะถึง1เดือนแล้วก็เลือกประเทศมาสัก 2-3 ประเทศ ลองเดินทางดูอยากเดินทางรอบโลกคนเดียวหรือกับ partner ถ้าอยากเดินทางคนเดียวก็ลองไปเดินทางคนเดียวดูหรือว่าถ้าเกิดว่ามี partner มีแฟนมีเพื่อนก็พาเพื่อนคนนั้นไปด้วยในการเดินทางครั้งนี้เนาะในแผนของเรา แล้วมันจะสามารถตอบคำถามได้ว่า แบบเราชอบการเดินทางจริงหรือเปล่า1ก็คือชอบการเดินทางจริงหรือเปล่า2ระยะเวลาที่เราใช้1เดือนเนี่ย เรารู้สึกว่านานเกินไปไหมเพราะว่าที่สำคัญคือการเดินทางรอบโลกมันจะต้องใช้เวลาหลายเดือนอยู่แล้วใช่ไหมมันไม่ใช่แค่1อาทิตย์2อาทิตย์แต่มันหลายเดือนเลยนะครับผมแล้วก็การเดินทางหลายๆประเทศเนี่ย3เนี่ยเราโอเคกับมันหรือเปล่าเราปรับตัวได้หรือเปล่าเรา enjoy กับมันหรือเปล่า4ก็คือเรา ไปกับ partner ของเราเนี่ยเราเคมีตรงกันไหมหรือว่าเดินทางคนเดียวเนี่ยเรารู้สึกเหงาหรือเปล่าเนาะอันนี้สำคัญมากครับผม ถ้าเกิดเรา ถามตัวเองแล้วว่าในทริปทดสอบตัวเองเนี่ยเราชอบ เราถึงจะไปขั้นตอนต่อไปได้แต่ถ้าล้มตั้งแต่ขั้นตอนแรกเนี่ยก็คือพับเก็บเลยนะครับก็คือ เอาไว้ก่อนก็ขั้นตอนที่2ก็คือการ list เส้นทางนะครับแล้วก็ list ประเทศที่เราอยากไป อย่างผมนะครับ การ list เส้นทางเนี่ยผมก็ list มาหลายเส้นทางมากนะครับก่อนออกเดินทางไม่ว่าจะเป็นเส้นทางลงใต้นะครับก็คือไปมาเลเซียอินโดนีเซียไปออสเตรเลียแล้วก็อเมริกาใต้อันนี้ก็คือแผนที่ผมมีอยู่2ก็คือ list จากกรุงเทพนะครับเข้าทางพม่าแล้วก็ บังกลาเทศ อินเดียอะไรพวกนี้เนปาลแล้วก็ไปทางอาหรับเนาะเป็นแผนที่2ที่ผมเดินทาง plan ไว้3นั่นก็คือแผนที่ผมใช้เลยก็คือการเดินทางขึ้นเหนือนะครับก็คือไปจีนมองโกเลียรัสเซียตุรกีอะไรทำนองนี้เนาะก็คือให้เพื่อนๆ แผนมาก่อนและที่สำคัญก็คือประเทศไหนที่เราอยากไปอย่างเช่นผมเนี่ยอยากไปมองโกเลียดังนั้นในแผนผมเนี่ยต้องมีมองโกเลียอยู่ด้วย อันนี้ก็คือตอบโจทย์ในเรื่องของความชอบของเรานะครับ ส่วนประเด็นที่3นะครับขั้นตอนที่3นะครับก็คือเมื่อเราได้ ประเทศที่เราอยากไปเส้นทางที่เราอยากไปแล้วมันก็มาถึงขั้นตอนการหาข้อมูลเนาะเราก็จะต้องทำการหาข้อมูลแล้วก็สิ่งที่เราควรจะต้องคำนึงมาเป็นอันดับแรกๆเลยนั่นก็คือประเทศที่เราจะไปเนี่ยใช้วีซ่าประเภทไหน มันก็จะมีการมอง ดูไม่ยากมากนะครับนั่นก็คือประเทศที่เราจะไปเนี่ย ฟรีวีซ่าไหมหรือว่าต้องทำมาจากประเทศไทยหรือทำที่ ด่านตม.ที่สนามบินได้เลยของประเทศนั้นๆได้เลยซึ่งมันจะมีผลอะไรมันจะมีผลในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะถ้าเกิดเป็นประเทศที่ฟรีวีซ่าเนี่ยเราก็สามารถประหยัดค่าใช้จ่ายในการทำวีซ่าไปได้เยอะมากเลยทีเดียว เรื่องที่2ที่เราจะต้องคำนึงถึงนะครับนั่นก็คือที่ผมให้ความสำคัญเลยนั่นก็คือเรื่องความปลอดภัยถ้าประเทศที่เราไปมีความปลอดภัยสูงแน่นอนเลยว่าค่าใช้จ่ายในการที่เราจะ ใช้จ่ายเนี่ยมันจะมีผลตามมานั่นก็คือถ้าประเทศที่มีความปลอดภัยสูงเนี่ยค่าใช้จ่ายมันก็จะต่ำแต่ประเทศที่มีความเสี่ยงเนี่ยเราจะต้องอาจจะต้องจ้างไกด์ที่เขาต้องนำทางแล้วก็มีค่าใช้จ่ายตรงนี้แล้วก็มีค่าใช้จ่ายที่ สมมุติว่าเป็นประเทศที่ เสี่ยงมากเนี่ยเราจะต้องจ้างแท็กซี่เราไปเองไม่ได้ เนี่ยค่าแท็กซี่มันก็จะสูงขึ้นมา รายจ่ายเราจะสูงมากขึ้น เรื่องที่3ที่เราต้องคำนึงถึงนั่นก็คือประเทศรวยหรือประเทศจนถ้าประเทศ รวยเนี่ย เราก็จะมีแบบพวกรถสาธารณะเนาะซึ่งราคาค่อนข้างที่จะไม่แพงมากแต่ถ้าเกิดว่าเราไปประเทศที่มันมีความยากจนมากส่วนใหญ่มันไม่ค่อยสะดวกนะไม่มีรถเมล์ไม่มีรถไฟเราก็ต้องไปกับแท็กซี่ซึ่งทำให้การเดินทางแบบนี้ค่อนข้างเสีย ค่าใช้จ่ายเยอะมากแล้วก็เกินความจำเป็นเนาะแล้วก็เรื่องที่4ที่ผมคำนึงนั่นก็คือเรื่องค่าครองชีพแต่ละประเทศเนี่ยเราไปหาข้อมูลมาเลยว่าค่าครองชีพของประเทศที่เราจะไปเนี่ยมันสูงหรือว่ามันต่ำเนาะถ้าเกิดเป็นประเทศที่ต่ำเนี่ยถ้าเราเลือกได้เนี่ยมันก็จะดีกว่าสำหรับนักเดินทางสายประหยัดแบบเราเนาะเมื่อเราเลือกประเทศแล้วเราเอามาวิเคราะห์กับข้อมูลที่เราหามาได้เนาะประเทศที่เราอยากไปหนึ่งแล้วก็ข้อมูลที่เหมาะสมกับเรามากที่สุดนะครับเราก็จะหาคำตอบได้ว่าตกลงแล้วประเทศที่เราจะวางแผนไปเนี่ยก็คือมีประเทศไหนบ้างแล้วก็ list มาทำเป็นแผนทำเป็น route ที่เหมาะสมกับตัวเราเนาะค่าใช้จ่ายของเราเราอาจจะแบบรู้ว่าเอ๊ะ ประมาณนี้เราไหวประมาณนี้เราไม่น่าไหวผมก็จะประเมินได้เลยว่าสุดท้ายแล้วนะแผนที่ผมรู้สึกว่าด้วยอายุเพียงแค่นี้แล้วงบประมาณที่ผมจะหาได้ภายในปีเดียวเนี่ยมันเหมาะกับเส้นทาง จีนมองโกเลียรัสเซียตุรกีมากกว่าเนาะผมก็ตอบคำถามตรงนี้ได้จากนั้นขั้นตอนที่4นะครับในการวางแผนเดินทางรอบโลกนั่นก็คือการเก็บเงินแล้วก็ ตั้งเป้าไว้เลยว่ากี่ปีกี่เดือนที่เราจะเก็บเงินให้ ตามเป้าหมายที่เราได้วางแผน ประเทศทั้งหมดไว้เส้นทางไว้เนาะแล้วก็เก็บเงินเลยทำกขยันทำงานเก็บเงินอย่างเดียวเลยตอนนั้น เรื่องที่5นะครับเมื่อเราช่วงที่เราแบบทำการหาเงินเนี่ยทำงานหนักอยู่เนี่ยเราก็ต้องศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมของแต่ละประเทศไปด้วยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องวีซ่าเรื่องค่าเงินเรื่องกฎเกณฑ์ระเบียบต่างๆเรื่อง วัฒนธรรมต่างๆของประเทศที่เราจะไปอันนี้หาข้อมูลศึกษาเพิ่มเติมวิธีที่6นะครับเราก็ตอนที่เราใกล้จะ เราเก็บเงินได้ตามเป้าที่เราต้องการแล้ว เราใกล้จะไปแล้วเราก็ไปจัดการเรื่องเอกสารการเดินทางพวกวีซ่าอะไรเดี๋ยวผมจะทำคลิปนะครับเกี่ยวกับวีซ่าอีกครั้งหนึ่งเนาะในเรื่องนี้แล้วก็การแลกเงินนะครับสกุล ต่างๆเนี่ยเราต้องทำยังไงบริหารเงินยังไงเดี๋ยวผมจะทำคลิป ไว้ อีกคลิปหนึ่งนะครับในเรื่องนี้เรื่องที่7นะครับเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็คือ ประมาณ1เดือนนะครับที่เรากำลังจะไป รอบโลกเนี่ยกำลังจะเดินทางเนี่ยเราก็ต้องเตรียมอุปกรณ์การเดินทางเนาะแล้วอันนี้ผมก็จะทำคลิปออกมาอีกทีนึงเนาะว่าจะต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้างอุปกรณ์ใดที่จำเป็นนะครับ และนี่คือ7ขั้นตอนนะครับการวางแผนการเดินทางรอบโลกแบบฉบับของนักเดินทางสายประหยัดนะครับรับรองเลยว่าถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ย เอาขั้นตอนทั้ง7ขั้นตอนนี้เนี่ยไปใช้เนี่ยรับรองว่าเพื่อนๆเนี่ยจะมีไอเดียมากขึ้นเพื่อนๆจะเริ่มต้นได้ว่าเฮ้ย จะทำยังไงก่อนอะไรหลังดีจะได้วางแผนเป็น step ได้เนาะแล้วก็จะทำให้การเดินทางรอบโลกการวางแผนการเดินทางรอบโลกของเพื่อนๆเนี่ยมันง่ายมากยิ่งขึ้นนะผมก็หวังว่า7ขั้นตอนที่ผมได้ให้เพื่อนๆไปเนี่ยมันก็สามารถช่วยให้เพื่อนๆได้ออกเดินทางได้ง่ายมากขึ้นนะครับคลิปนี้นะครับอาจชอบหรือไม่ชอบถ้าชอบนะครับก็ฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe ช่อง YouTube นะครับ Northvlog Channel ของผมด้วยแล้วก็ฝากกดไลค์ช่อง เพจหาตังค์เที่ยวรอบโลกของผมด้วยนะครับผมอยากจะให้ผมทำ คลิปอะไรอยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับการเดินทางเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถส่งคำถามเข้ามาได้เลยนะครับใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้นะครับแล้วก็อาทิตย์หน้าเนี่ยวันอังคารหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปแล้วก็เอามาลงใน YouTube อีกนะครับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับคิดถึงการเดินทางคิดถึง Northvlog Channel